สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ yoursimsflower กันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เราก็จะมาสร้างบ้านหลังเล็กๆกัน เป็นบ้านขนาด สามสิบสอง tile นะคะ ก็จะเป็น tier Micro Home ในภาคเสริม Tiny Living นะคะ ถ้าใครมีภาค Tiny Living เนี่ยก็จะรู้ว่า ภาค Tiny Living เนี่ยมันจะมีล็อตประเภทหนึ่งที่เรียกว่า Tiny Home Residential นะคะ ก็ จะเป็นล็อตที่อยู่อาศัยขนาดเล็กเนาะ ก็จะมีบ้านทั้งหมด สาม ขนาด เป็นแยกกันเป็น สาม tier นะคะ ก็จะมี small home จะเป็นขนาด หนึ่งร้อย ช่อง แล้วก็ tiny home ขนาด หกสิบสี่ ช่อง แล้วก็จะเป็น micro home เล็กสุดเลยขนาด สามสิบสอง ช่อง ซึ่งก็จะเป็นประเภทของบ้านที่เราจะมาสร้างกันในวันนี้นะคะ ก็สิทธิประโยชน์เนี่ยของการอาศัยอยู่ใน บ้านที่เป็นหลังเล็กๆอย่างนี้เนี่ยมันก็จะแยกต่างกันไปตาม tier ต่างๆนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเป็น small home เนี่ยเราก็จะได้ค่าไฟถูกลงอะไรอย่างนี้ อันนี้เราแบบจำทั้งหมดไม่ได้นะ แต่ว่าเอาคร่าวๆแล้วกันว่าถ้าเป็น small home ที่เป็น หนึ่งร้อย ช่องก็จะมีค่าไฟถูกลง แล้วก็ซิมก็รู้สึกไฟตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเป็น tiny home เนี่ยก็จะได้ แบบว่าเพิ่ม skill เร็วขึ้น สอง เท่า พวก skill วาดรูปทำอาหารหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็จะเพิ่มเร็วขึ้น สอง เท่าเลย แล้วก็ ถ้าเป็น tier micro home เนี่ย ก็จะเป็น tier ที่ได้ประโยชน์เยอะสุด เพราะว่ามันเล็กสุด แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเป็น challenge ที่สุดในการสร้างและการให้ซิมอยู่อาศัยข้างในจริงๆ ความสัมพันธ์กับคนในบ้านเนี่ยก็จะเพิ่มเร็วขึ้นด้วย อันนี้สำหรับสไตล์บ้านที่เราจะสร้างกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสไตล์สไตล์ที่เราอยากจะให้เป็นนะใช้คำว่าอยากจะให้เป็นดีกว่า เราจะสร้างบ้านสไตล์ Modern Japanese นะคะ อันนี้เราก็จะมาแบ่ง floor plan กันสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะสามารถอยู่อาศัยกันได้หนึ่งคน กับอีก หนึ่งแมวหรือจะสองแมวสามแมวก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนสงสัยไหมว่า เอ๊ะบ้านหลังนี้มาเลี้ยงแมวได้ด้วยเหรอ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยตั้งใจให้ซิมของเราเนี่ยสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วย ซึ่งเราก็ได้ทำการบริหารพื้นที่แล้วก็ยัดอุปกรณ์เลี้ยงสัตว์เข้าไปด้วยนะคะ ถ้าแบบดูไปเรื่อยๆก็จะเห็นนะ เพราะว่า อืมบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่ซิมของเราเนี่ยสามารถอยู่ได้คนเดียวใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าแบบ เอ๊ะมันจะต้องเหงาแน่ๆเลยถ้าหากว่าให้ซิมของเราเนี่ยอยู่คนเดียวนะคะ เราก็เลยใส่อุปกรณ์เลี้ยงแมวเข้าไปด้วยซิมของเราจะได้มีน้องๆอยู่เป็นเพื่อนนะคะ อันนี้เราก็เอา shelf จาก Dream Home Decorator เนี่ยมาเรียงผสมกับตัว Upper Cabinet ที่เป็นเหมือนเป็น pattern ของเขาอะเออเอามาผสมกันเพื่อให้มันดูมีความหลากหลายมากขึ้น เราค่อนข้างที่จะเบื่อการวาง Upper Cabinet แบบธรรมดานะคะ แบบว่ากดจากหมวดห้องครัวมาแล้วเอามาเรียงเรียงเรียงกันอะไรอย่างนี้ เราก็เลยพยายามที่จะสร้างความหลากหลายให้มันด้วยการยัด shelf จากภาคต่างๆเข้าไปนะคะ อย่างนี้ก็มีการใช้ shelf จากภาค Spa Day เข้าไปเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็ ไมโครเวฟตัวนี้นี่ก็คือ สักพักหนึ่งมันจะหายไปนะคะ มันจะหายไปอีกแล้วทุกคนก็คือ คลิปในช่องนี้นะคะ ไม่เคยจะทำการวาง ไมโครเวฟบนตู้เย็นสำเร็จเลย มันจะหายไปตลอด ซึ่งเราก็ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมอยู่ดีสร้างบ้านไปเรื่อยๆ แล้วไมโครเวฟมันจะต้องหายไปด้วย ก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เพราะว่าไมโครเวฟอันนี้มันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มันหายไปนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ ส่งผลอะไรกับ gameplay เราก็เลยไม่ได้ยัดมันเข้าไปใหม่นะคะ ก็อันนี้ที่ทุกคนจะเห็นเลยก็คือเราจะมีเครื่องซักผ้าด้วย เรารู้สึกว่าการที่มีเครื่องซักผ้าอยู่ในบ้านของซิมเนี่ยมันทำให้ gameplay ของเราดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าในชีวิตจริงคนเราเนี่ยมันก็ต้องซักผ้าเนาะ เราก็เลยจะพยายามยัดเครื่องซักผ้าเข้าไปในบ้านทุกหลังของเรานะคะ ที่มีโอกาสที่จะยัดนะ โดยที่แบบว่าไม่ว่าพื้นที่จะเล็กแค่ไหนเนี่ยเราก็จะพยายามใส่เข้าไปนะคะ อันนี้ก็ บ้านสามสิบสองช่อง แต่ก็คือหาทำทั้งการใส่เครื่องซักผ้าแล้วก็อุปกรณ์เลี้ยงแมวก็คือ พยายาม พยายามมาก หาทำมาก แต่ก็ทั้งหมดนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ บอกว่าได้ลองเอาไป play test ทั้งหมดแล้วก็สามารถใช้ได้จริงทั้งตัวเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า แล้วก็อุปกรณ์เลี้ยงน้องแมวเลยนะคะ อันนี้เราก็ พยายามที่จะเรียงของในครัวให้มันดูมินิมอล แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันออกมาเป็นมินิมอลไหม หรือมันเป็นมินิมาร์ทไปแล้ว แต่ก็ตอนทำเนี่ยเราก็พยายามที่จะสะกดจิตตัวเองแล้วนะว่าอย่าแต่งบ้านเยอะ ให้มันแบบน้อยๆเข้าไว้แบบมินิมอลนี่ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ออกมา <laughs> มันก็ออกมาน่ารักใช่ไหมทุกคนก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ มันถึงมันจะแบบว่าไม่มินิมอล แต่มันก็น่ารัก น่ารักก็พอแล้วใช่ไหม ใช่หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้ากับเตียงนอน แล้วก็มุมนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ ก็จะเป็นโซฟาที่สามารถนั่งเล่นได้สองคนนะคะ แล้วก็ใต้เตียงก็จะมีโต๊ะทำงานนะคะ ให้ซิมของคุณเนี่ยสามารถมาอ่านหนังสือหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ได้นะคะ มีที่นอนน้องแมวด้วย สามารถนอนได้จริงๆเลยนะ อันนี้เราก็จะมาวางของตกแต่งนะคะ แล้วก็ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ เราก็กำลังมาทำห้องน้ำนะคะ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่ามันมีรูรูหนึ่งอยู่ที่พื้นนะคะ ที่เราได้เอาอ่างอาบน้ำไว้ปกปิดความผิดของเราไว้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านหลังนี้ที่เราสร้างอ่ะ เราบอกทุกคนใช่ไหมว่าเราสร้างบ้าน สามสิบสอง ห้อง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี สามสิบสามค่ะทุกคน เพราะว่าเราลองสร้างบ้านเป็น สามสิบสอง แล้วอ่ะ เชฟบ้านมันไม่ได้ มันจะเหมือนว่ามันจะมีช่องนึงที่มันแหว่งไป เราก็เลยทำการทุบพื้นออกไปรูนึงนะคะ แล้วเราก็ดึงผนังมาปิดนะคะ เพื่อไม่ให้เกมมันนับว่าแบบนี่คือช่องที่สามสิบสามอ่ะ เออ แล้วเราก็เอาอ่างอาบน้ำเนี่ยมาปกปิดแบบความผิดความขี้โกงความเล่นตุกติกของเรานะคะ แล้วก็จะเอาเชลฟ์ของภาค Spa Day เนี่ยมายัดไว้ตรงช่องว่างที่ขาดหายนะคะ ก็แอบขี้โกงนิดนึงแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพื่อความสวยงามเนาะ วางพรมวางอะไรให้เรียบร้อย ห้องน้ำแมวก็ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะเอาต้นไม้มาวางตรงชั้นเนี่ย เพื่อให้มันดูแบบว่า เออเออ มันไม่ได้มีอะไรอยู่ข้างใต้นั้นหรอก จริงๆ แกไม่มีเลย แล้วเราก็จะเอาไม้ไผ่นะคะ มาบังสายตาหน่อย เดี๋ยวซิมเขาจะเขินอายนะคะ ถ้าเขาอาบน้ำแล้วเขาโป๊นะคะ แล้วก็เอากระจกมาติดแทนผ้าม่านเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะมาเปลี่ยนหน้าต่างด้านนอกกันหน่อย เพราะว่าเรารู้สึกว่าอันเก่าเนี่ยมัน มันดูโมเดิร์นเกินไป แบบว่ารู้สึกว่าอยากจะเพิ่มความเป็นญี่ปุ่นให้มัน เราก็เลยเอาหน้าต่างจากภาค Snowy Escape นะคะ มาใส่เพิ่มนะคะ อันนี้เราก็จะมา ทำข้างนอกบ้านกันแล้ว เราบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยความยุ่งยากของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวบ้านหรือข้างในบ้านเลยนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ข้างนอกค่ะ เราจำได้ว่าเราใช้เวลาเนี่ยในการตบตีกับตัวเองเรื่อง landscape ของบ้านหลังนี้มานานพอสมควรเลยนะ เพราะว่า ถ้าพูดกันตรงๆเลยคือเราไม่เคยทำสวนแนวญี่ปุ่นเลยนะคะ เราไม่เคยทำสวนแนวญี่ปุ่นเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนจะเห็นต่อจากนี้คือการ หาทำการพยายามจะด้นสดของเรานะคะ ในการพยายามจะจัดสวนแบบมินิมอลน้อยๆนะคะ แล้วคือ อย่างที่เราบอกว่าเราไม่เคยทำสวนแนวญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นสวนที่เราถนัดก็จะเป็นสวนแนวแบบ รกๆกับแบบต้นไม้เยอะๆแบบเป็นบ้าน traditional เนาะ แล้วก็แบบว่าเป็นต้นไม้แบบเยอะๆ ดิฉันไม่เคยทำสวนทรงสวนเซนอะไรทั้งนั้น ก็ ก็จะใช้เวลาตบตีกับตัวเองอยู่นานพอสมควรเลยนะสำหรับสวนของบ้านหลังนี้ ก็อันนี้เราก็ปูเป็นทางเดินนะ เป็นกระเบื้องแล้วเราก็จะปูหญ้าสีเขียวนะคะ ซึ่งสิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปเพราะว่าสักพักหนึ่งนะคะ มันจะโดน ลบออก ใช่ค่ะ มันจะโดนลบออก แล้วเราก็จะเปลี่ยน layout ของสวนอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ดูเราปูพื้นหญ้าไปก่อนนะคะ อันนี้ก็มีการเปลี่ยนสีหญ้า เพราะว่ารู้สึกว่าอันเก่ามัน มันสีเขียวสว่างไปหน่อยแล้วก็วางต้นไม้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะวางเป็นที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะเป็นเตาปิ้งบาร์บีคิวพร้อมกับเสื่อโยคะ แล้วก็ เบาะนั่งสมาธินะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลบทุกอย่างที่เราทำไปเมื่อกี้ออกนะคะ อย่างที่เราบอกไว้ว่าเราจะรื้อมันทิ้งนะคะ แล้วเราก็จะมา paint เป็นใช้ terrain paint เนี่ย paint เป็นผืนหญ้า เพราะเรารู้สึกว่า อืม มัน มันเป็นธรรมชาติกว่าเนาะ แล้วเราก็จะมาติดไฟรอบบ้าน แล้วก็เปลี่ยนสีของเหมือนแบบสีของส่วนที่เป็นไม้ของบ้านให้มันดูมีความเข้ากันมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาลบพื้นออก แล้วก็ย้ายตัวต้นไม้เนี่ย ต้นไม้เข้ามาอยู่บริเวณตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะหดขนาดรั้วเข้ามานิดนึงนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ารั้วอันเก่าที่เราตีไว้เนี่ยมันมันใหญ่เกินขนาดบ้านไปหน่อย ด้วยความที่บ้านมันเป็นบ้าน Micro Home อะ เราก็ไม่อยากที่จะแบบว่าให้มันดูเป็นรั้วใหญ่ๆ แล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆอยู่ตรงกลางเนาะ เราก็เลยทำการบีบขนาดรั้วเข้ามาให้มันดูกระทัดรัดมากขึ้นนะคะ เหมาะสมกับตัวบ้านเนาะ แล้วก็อันนี้เราก็จะมา ตกแต่งในส่วนของรั้วเพิ่มนะคะ พยายามที่จะใช้รั้วหลายๆแบบเนี่ยสลับสลับกันนะคะ เพื่อให้มันดูแบบว่าไม่ไม่เป็นแพทเทิร์นเดียวกันเรียงกันเกินไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมาปูกระเบื้องรอบๆบ้านนะคะ ให้เหลือพื้นที่สีเขียวไว้แค่ตรงบริเวณที่เราจะปลูกต้นไม้เนาะ ขยับรั้วเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาก้อนหินสามก้อนที่น่าสงสารที่เราเลี้ยงไว้ตอนแรกนะคะออก แล้วก็จะย้ายพื้นที่นั่งเล่นเนี่ยมาไว้บริเวณสวนหลังบ้านแทน อันนี้เราก็กำลังพยายามที่จะทำสวน แบบญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็คือ เราไปหาเล็บมาจาก Pinterest นะ แบบว่าพยายามใช้เวลานานมากเลยแหละในการหาเล็บ แต่ก็แบบ อืม รู้สึกว่าของในเกมมันมันไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ที่จะให้ทำสวนแนวญี่ปุ่นนะ ไอตัวพรมมอสสีเขียวๆนี่มันก็ดูแบบมันเป็นแบนนะ เราอยากให้มันมีก้อนหินที่มีมอสเกาะแบบนูนขึ้นมามากเลย แต่ว่าในเกมมันไม่มีนะคะ ก็เลยจะได้มาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือพยายามที่จะทำสุดชีวิตแล้ว ก็เอามาเรียงซ้อนๆกันนะคะ ให้อารมณ์เหมือนว่าเป็นมอส เป็นเขียวๆเนาะ แล้วก็อันนี้เราก็จะมาวางต้นไผ่หลังบ้านนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าบ้านที่มีต้นไม้สูงแค่ต้นเดียวเนี่ย มันจะเหมือนแบบมันจะเอียงข้างอะ่ะ มันจะดูเหมือนแบบมันไม่ค่อยสมดุลเนาะ เราก็เลยเอาไม้ไผ่มา วางนะคะ เพื่อให้มันแบบว่าถ่วงดุลแบบปริมาณของ พื้นที่สีเขียวในบ้านเนาะ ให้มันแบบว่าสองฝั่งเนี่ยมีเท่าๆกันนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเปลี่ยนสีของหลังคาเนี่ยให้ดูมีความเป็นญี่ปุ่นมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็งงว่าแบบทำมาตั้งนานทำไมบ้านบ้านของเรามันดูไม่ญี่ปุ่นสักทีวะ ก็ พอเงยขึ้นไปดูหลังคาก็เลยแบบอ๋อ ไม่ได้เปลี่ยนกระเบื้อง เออ ก็เปลี่ยนแล้วก็รู้สึกว่ามันดูดีขึ้นนะคะ อันนี้เราก็จะมาปรับเชฟของรั้วนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันดูดูไม่น่าเบื่อจนเกินไปที่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเฉยๆนะคะ แล้วเราก็จะทำที่นั่งเล่นหน้าบ้านอีกนิดนึงนะคะ เอาโซฟามาวาง แล้วก็วางต้นไม้นะคะ อันนี้เราก็จะมาทำเป็นเหมือนระแนงไม้อะกั้นด้านหลังนะคะ เป็นการแบบว่า ทำให้บ้านดูแบบดูมีอะไรมากขึ้น แล้วก็ดูแบบว่าเป็นการเป็นการสร้างความ privacy ให้กับตัวบริเวณนั่งเล่นหลังบ้านด้วยนะคะ แบบว่าชาวบ้านเขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาจะได้ไม่เห็นนะคะ ว่าเรากำลังยืนปิ้งฮอทดอกอยู่เนาะ อันนี้ก็จะมาเก็บงาน terrain paint นิดหน่อยนะคะ แล้วก็วางก้อนหินตรงตู้ไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ เราก็จะกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงต้องกลับมาในบ้านอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่า เรื่องมันมีอยู่ว่าอยู่ดีๆของตกแต่งในบ้านเราก็หายอะค่ะทุกคนมันหายไปพร้อมกับไมโครเวฟเลย เราก็ เราก็งงว่า เราไปทำอะไรผิดอะมันถึงมันถึงหายหมดเลยอะของที่เราแบบใช้ บี บี ดอท move object วางไว้อะมันหายหมดเลยทุกคน เราก็เลยต้องมาเรียงใหม่นะคะ นี่เราก็จะตัดให้ทุกคนดูแบบเร็วๆเนาะก็มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเยอะพอสมควรเลย ก็คือการเรียงของเนี่ยแทบจะใช้เวลาเยอะกว่าการขึ้นเชลฟ์บ้านทั้งหลังอีกนะ ก็คือ เซ็งมากๆ แต่ก็เพื่อให้บ้านหลังนี้มันเสร็จสมบูรณ์เนาะ เราก็เลยต้องมาเรียงของอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราไม่สามารถที่จะปล่อยให้ชั้นวางพวกนี้มัน มันโล่งๆไปได้อะเออ เราก็เลยมาเรียงของอีกรอบหนึ่งนะคะ พยายามที่จะเรียงให้เหมือนเดิมที่สุดเนาะ แต่มันก็ไม่ได้เหมือนเป๊ะหรอก อันนี้เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนาะ นิดๆหน่อยๆ โอเค แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ ถ้าหากว่าทุกคนชอบเนี่ย เราก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของเราหน่อยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย